สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้แม่มาชวนทำผัดผักรวมกุ้งสดค่ะ ผัดผักรวมอร่อยอร่อย หน้าตาน่ากินแบบนี้เลยวิธีทำไม่ยุ่งยากนะคะ เราทำพร้อมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้แม่เอ๋มาชวนทำผัดผักรวมกุ้งสดนะคะ เริ่มจากตั้งกระทะใส่น้ำมันก่อนเลยเนาะ ผักรวมเราก็จะมีนี่ค่ะ กระหล่ำปีเห็ดนะคะ ฟักทอง มะเขือเทศเนาะ ใส่ตามที่เรามีที่เราอยากกินเลยนะคะ แล้วแม่ก็จะใส่พริกเขียวทุบลงไปด้วยนะคะ เริ่มจากเจียวกระเทียมก่อนเลย เจียวกระเทียมให้เหลืองหอม กุ้งนะคะ แม่เอกแกะช่วงตัวนะคะ เรียบร้อยล้างทำความสะอาดเรียบร้อย นี่ค่ะ ใครจะผ่าหลังหรือไม่ผ่าก็แล้วแต่เรานะคะ ใส่กุ้งลงไปค่ะ มากน้อยแล้วแต่เราต้องการเลยนะคะ ผัดกุ้งแม่จะปรุงโดยการใส่ซอสฝาเขียวนะคะ ประมาณครึ่งช้อนก่อน โอเค กุ้งเราสุกสัก 80-70% เราก็ตักกุ้งออกนะคะ เนี่ยเขายังสุกไม่หมดนะ ตักออกพักไว้ก่อน จากนั้นใส่ผักของเราลงไปเลยค่ะ ผักสุกยากอย่างฟักทองเราก็หั่นชิ้นบางและเล็กนะคะ จากนั้นก็เริ่มปรุง อันนี้แม่เอกก็จะใส่ซอส ใส่น้ำมันหอยนะคะ ประมาณ1 ทัพพีนะ ใส่ซอสฝาเขียวอีกนิดหน่อยนะคะ เขาแห้งไปหน่อยนะ เติมน้ำสะอาดนิดหน่อย ใส่น้ำตาลทรายนะคะ ใครไม่กินไม่ต้องใส่นะ แต่เมย์ใส่นิดหน่อยประมาณครึ่งช้อน พริกจะไม่เจียวไปกับกระเทียมนะคะ จะมาผัดรวมแบบนี้นะคะ กะหล่ำปีเขาสุกง่ายนะ สุกง่ายกว่าฟักทอง เราก็จะหั่นชิ้นใหญ่นิดนึง ที่เอากุ้งออกก่อน เดี๋ยวเขาจะโอเวอร์คุกนะคะ เขาจะสุกเยอะเกินนะ แล้วจะไม่อร่อย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็รอผักเราสุกสักครู่นะคะ จะเพิ่มซอสฝาเขียวอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าชิมแล้วนะ เขายังไม่ค่อยเค็มเนาะ ความเค็มนี่แล้วแต่เราต้องการเลยนะคะ พอผักเห็ดเราใกล้จะสุกแล้ว เราก็ใส่กุ้งลงไปผัดอีกรอบหนึ่ง เพื่อว่ากุ้งจะมีได้ซึมซับกับรสผักเข้าไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ กว่าผักจะสุกนะ กุ้งเราก็สุกพอดีเลยนะคะ นี่เป็นกุ้งขาวไซส์เล็กหน่อยนะคะ แม่ค้าบอกว่า 70-80 ตัวโล 185 บาทคุณผู้ชม 1 กิโล ชิมอีกทีนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะ เมนูผัดผักรวมของแม่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่ากินไหมคะ ผัดผักรวมกุ้งสดนะคะ เราอยากทานผักอะไรก็ใช้ผักอันนั้นเลยนะคะคุณผู้ชม ไม่ยากเลย ลองทำดูนะคะ จะได้เมนูอร่อยๆ ไปทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือข้าวต้มก็ได้ค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ลองทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปของพวกเรา แม่เอ๋ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องครัวแม่เอ๋เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ